สวัสดีค่ะ พบกันเวลาเดิม ห้าโมงเย็นของทุกๆวันกับช่องเปิดกรุพระขายถูก นี่ก็จะเป็น อี พี ที่ สี่ร้อยสิบแปด แล้วนะคะ ก่อนอื่นก็จะต้องขอขอบคุณทุกๆท่านที่เข้ามารับชมแล้วก็มาอุดหนุนพระจากทางช่อง ถ้าท่านใดชมคลิปแล้วสนใจพระองค์ไหนก็ติดต่อได้ที่เบอร์โทร ศูนย์ แปด สอง เจ็ด ห้า สี่ เจ็ด หนึ่ง หนึ่ง ศูนย์ หรือแอดไลน์ได้ที่เบอร์ ศูนย์ แปด สอง เจ็ด ห้า สี่ เจ็ด หนึ่ง หนึ่ง ศูนย์ ค่ะ สนใจองค์ไหนชอบองค์ไหนรีบโทรรีบทักนะคะ วันนี้ก็มีพระบ้านๆ พระสวยๆ พระเก็บพระเก่ามากมายมาฝากกับทุกๆท่าน แต่จะมีอะไรบ้าง เดี๋ยวเราไปชมไปดูกันเลยค่ะ องค์แรกในวันนี้ก็จะเป็นเหรียญจตุคามรามเทพเนื้อเงินรุ่นหลักเมือง ปี สองพันห้าร้อยห้าสิบ ขนาด ห้า เซนติเมตร สภาพสวยเดิมๆเลยนะคะ น่าเก็บน่าบูชานะคะ เหรียญนี้เป็นเนื้อเงินนะคะ ขนาดก็ค่อนข้างที่จะใหญ่นะคะ ห้า เซนนะคะ สวยเดิมค่ะ ค่ะสำหรับเหรียญจตุคามรามเทพเนื้อเงินนะคะ สภาพสวยเหรียญนี้ก็จะอยู่ที่ สี่ร้อยห้าสิบ ค่ะ เดิมๆนะคะ เดี๋ยวเราไปชมองค์ต่อไปกันเลยค่ะ องค์ต่อไปก็จะเป็นเหรียญรุ่นดวงชะตาชีวิตหลวงพ่อโสธรเนื้อเงิน ขนาด ห้า เซนติเมตร ปี สองพันห้าร้อยสี่สิบเจ็ด สภาพสวย สวยเดิมนะคะ น่าเก็บน่าบูชาค่ะ เหรียญนี้ก็เป็นเนื้อเงินนะคะ เหรียญสวยเหรียญเดิมค่ะ สำหรับเหรียญหลวงพ่อโสธรเนื้อเงินนะคะ รุ่นดวงชะตาชีวิตนะคะ เหรียญนี้ก็จะอยู่ที่ สี่ร้อยห้าสิบ ค่ะ น่าเก็บน่าบูชานะคะ เดี๋ยวเราไปชมองค์ต่อไปกันเลยค่ะ องค์ต่อไปก็จะเป็นเหรียญที่ระลึกในพระบรมราชาภิเษกรัชกาลที่หก รศหนึ่งสามศูนย์ ปี สองพันสี่ร้อยห้าสิบสี่ เนื้อเงิน สภาพสวยหายาก ดูง่าย น่าเก็บ น่าสะสมนะคะ ค่อนข้างที่จะหายากนะคะ เหรียญสวยเหรียญเดิมเลยนะคะ สำหรับเหรียญนี้เก่ามากๆค่ะ ค่ะสำหรับเหรียญที่ระลึกในพระบรมราชาภิเษกรัชกาลที่หกนะคะ เนื้อเงินสภาพสวยหายากดูง่ายองค์นี้ก็จะอยู่ที่ หนึ่งพันสามร้อย ค่ะนะเก็บนะสะสมนะคะ เดี๋ยวเราไปชมองค์ต่อไปกันเลยค่ะ องค์ต่อไปก็จะเป็นเหรียญแพรแถบเนื้อเงินครองราชย์ ยี่สิบห้า ปีในหลวงรเก้า ปี สองพันห้าร้อยสิบสี่ สภาพเดิม เดิมๆนะคะสำหรับเหรียญนี้ ค่อนข้างที่จะหายากแล้วนะคะเป็นเหรียญแพรแถบนะคะนี่ค่ะ สวยมากเลยนะคะแถบอยู่แถบครบนะคะ ไม่หักไม่หายนะคะนี่ค่ะสมบูรณ์นะคะค่ะสำหรับเหรียญแพรแถบเนื้อเงินครองราชย์ยี่สิบห้าปีในหลวงรเก้านะคะปี สองพันห้าร้อยสิบสี่ สภาพสวยเหรียญนี้ก็จะอยู่ที่ หนึ่งพันเจ็ดร้อย ค่ะเดิมๆนะคะน่าเก็บน่าสะสมเดี๋ยวเราไปชมองค์ต่อไปกันเลยค่ะ องค์ต่อไปก็จะเป็นจตุคามรามเทพเนื้อผงไม่ทราบที่ปัดทองสภาพสวยสภาพเดิมน่าเก็บน่าสะสมนะคะองค์นี้ก็สวยเดิมค่ะ สวยมากนะคะน่าเสียดายไม่ทราบที่ค่ะค่ะสำหรับจตุคามรามเทพเนื้อผงไม่ทราบที่ปัดทององค์นี้ก็จะอยู่ที่หนึ่งร้อยห้าสิบค่ะสวยเดิมนะคะเดี๋ยวเราไปชมองค์ต่อไปกันเลยค่ะ องค์ต่อไปก็จะเป็นพระกิ่งจักรีปลุกเสกสิบหกพิธีพิมพ์ใหญ่เนื้อทองเหลืองตอกโค้ดสภาผู้แทนสร้างสภาพสวยเดิมๆนะคะสำหรับองค์นี้เลี่ยมพลาสติกพร้อมใช้ค่ะ น่าใช้น่าเก็บน่าสะสมนะคะสวยเดิมนะคะค่ะสำหรับพระกิ่งจักรีนะคะสิบหกพิธีพิมพ์ใหญ่องค์นี้ก็จะอยู่ที่สองร้อยห้าสิบค่ะพร้อมห้อยคอเลยนะคะเดี๋ยวเราไปชมองค์ต่อไปกันเลยค่ะ องค์ต่อไปก็จะเป็นพระพุทธชินราชรุ่นเสาห้าปี สองพันห้าร้อย ปลุกเสกวัดพระศรีรัตนมหาธาตุจังหวัดพิษณุโลกเลี่ยมพลาสติกพร้อมใช้น่าใช้น่าเก็บนะคะ นี่ค่ะองค์นี้ก็เลี่ยมให้พร้อมให้เสร็จเลยนะคะเลี่ยมหนาเลี่ยมอย่างดีเลยนะคะสวยค่ะค่ะสำหรับพระพุทธชินราชรุ่นเสาห้านะคะปลุกเสกวัดพระศรีรัตนมหาธาตุพิษณุโลกนะคะเลี่ยมพลาสติกพร้อมใช้องค์นี้ก็จะอยู่ที่สามร้อยห้าสิบค่ะเดิมๆนะคะเดี๋ยวเราไปชมองค์ต่อไปกันเลยค่ะ องค์ต่อไปก็จะเป็นล็อกเก็ตหลวงพ่อพรหมวัดช่องแคจังหวัดนครสวรรค์เก่าไม่ทราบปีสร้างสภาพสวยสวยเดิมนะคะน่าเก็บน่าใช้นะคะ สวยมากเลยนะคะเลี่ยมอย่างสวยอย่างดีก็พร้อมห้อยคอได้เลยนะคะกับล็อกเก็ตสวยๆนะคะค่ะสำหรับล็อกเก็ตหลวงพ่อพรหมวัดช่องแคนะคะเก่าไม่ทราบปีสร้างสภาพสวยองค์นี้ก็จะอยู่ที่สี่ร้อยค่ะน่าใช้น่าบูชานะคะเดี๋ยวเราไปชมองค์ต่อไปกันเลยค่ะ องค์ต่อไปก็จะเป็นพระสมเด็จเนื้องาแกะหลวงพ่อกวยวัดโคสิตารามจังหวัดชัยนาทสภาพสวยสวยเดิมนะคะแกะได้สวยค่ะ เป็นงาแกะนะคะสำหรับพระสมเด็จองค์นี้นะคะ สวยค่ะ ค่ะสำหรับพระสมเด็จงาแกะนะคะหลวงพ่อกวยสวยๆเดิมๆองค์นี้ก็จะอยู่ที่ สี่ร้อยค่ะน่าใช้น่าบูชานะคะเดี๋ยวเราไปชมองค์ต่อไปกันเลยค่ะ องค์ต่อไปก็จะเป็นรูปหล่อกระไหลทองหลวงปู่พรหมาเขมจาโรวัดสวนหินผานางคอยจังหวัดอุบลราชธานีก้นอุดผงตอกโค้ดสภาพสวยสวยมากเลยนะคะกระไหลทองเต็มนะคะสำหรับองค์นี้ เห็นไหมคะตอกโค้ดใต้ฐานแล้วก็อุดผงนะคะ เป็นทองเลยนะคะสำหรับองค์นี้แต่เป็นกระไหลนะคะค่ะสำหรับรูปหล่อกระไหลทองหลวงปู่พรหมานะคะสวยเดิมองค์นี้ก็จะอยู่ที่สองร้อยห้าสิบค่ะน่าใช้น่าบูชานะคะสวยเดิมเดี๋ยวเราไปชมองค์ต่อไปกันเลยค่ะ องค์ต่อไปก็จะเป็นรูปถ่ายหลวงพ่อกวยวัดโคสิตารามปี สองพันห้าร้อยห้าสิบห้า รุ่นมงคลถาวรหลังปั๊ม สิงห์จีวรอาจารย์เท่าพร้อมสายสิญจน์ใส่กรอบอย่างดีพร้อมใช้น่าใช้น่าบูชานะคะ สวยมากเลยนะคะใส่กรอบอย่างดีเลยนะคะด้านหลังมีทั้งจีวรแล้วก็สายสิญจน์นะคะ พร้อมห้อยคอขึ้นคอเลยนะคะสวยค่ะสวยมากด้วยนะคะค่ะสำหรับรูปถ่ายหลวงพ่อกวยนะคะ ใส่กรอบอย่างดีพร้อมใช้บานนี้ก็จะอยู่ที่สี่ร้อยค่ะน่าใช้น่าเก็บนะคะสวยๆเดิมๆเดี๋ยวเราไปชมองค์ต่อไปกันเลยค่ะ องค์ต่อไปก็จะเป็นพระลีลาหน้าปัดทองเนื้อดินกุลานดอกไม้ สุโขทัยใส่ตลับเนื้อเงินอย่างดีพร้อมใช้น่าใช้น่าบูชานะคะ สวยมากเลยนะคะองค์พระก็สวยนะคะตลับเงินก็สวยนะคะ นี่ค่ะ ปิดทองนะคะสำหรับพระองค์นี้นะคะสวยมากค่ะค่ะสำหรับพระลีลาหน้าปิดทองเนื้อดินกุลานดอกไม้นะคะตลับเงินอย่างดีพร้อมใช้องค์นี้ก็จะอยู่ที่ หนึ่งพันห้าร้อย ค่ะน่าใช้น่าเก็บนะคะเดิมๆเดี๋ยวเราไปชมองค์ต่อไปกันเลยค่ะ องค์ต่อไปก็จะเป็นรูปหล่อหลวงพ่อเงินวัดบางคลานพิมพ์แปะยิ้มกุวัดท้ายน้ำจังหวัดพิจิตรเนื้อทองผสมสภาพสวยสภาพสวยนะคะเดิมๆนะคะนี่ค่ะ ขึ้นชื่อว่าหลวงพ่อเงินนะคะน่าใช้น่าเก็บน่าสะสมมากเลยนะคะเป็นพระหลักเลยนะคะค่ะสำหรับรูปหล่อหลวงพ่อเงินวัดบางคลานนะคะพิมพ์แปะยิ้มกุวัดท้ายน้ำนะคะสภาพสวยสภาพเดิมองค์นี้ก็จะอยู่ที่ หนึ่งพัน ค่ะเดิมๆนะคะเดี๋ยวเราไปชมองค์ต่อไปกันเลยค่ะ องค์ต่อไปก็จะเป็นนางเนื้อดินกุรานดอกไม้จังหวัดสุโขทัยสภาพสวยสภาพสวยแบบนี้ก็น่าเก็บน่าสะสมค่ะเป็นพระกุนะคะ เก่ามากค่ะค่ะสำหรับ นางเนื้อดินกุรานดอกไม้จังหวัดสุโขทัยนะคะเก่าๆเดิมๆองค์นี้ก็จะอยู่ที่สองร้อยห้าสิบค่ะน่าใช้น่าบูชานะคะเดี๋ยวเราไปชมองค์ต่อไปกันเลยค่ะ องค์ต่อไปก็จะเป็นพระมเหสวนเนื้อชินจังหวัดสุพรรณบุรีสภาพสวยสภาพสวยก็น่าเก็บน่าสะสมนะคะองค์นี้เป็นพระมเหสวนเนื้อชินนะคะสวยค่ะ สำหรับพระมเหสวนเนื้อชินจังหวัดสุพรรณบุรีนะคะสวยๆเดิมๆองค์นี้ก็จะอยู่ที่สี่ร้อยห้าสิบค่ะนะเก็บน่าบูชานะคะสวยเดิมเดี๋ยวเราไปชมองค์ต่อไปกันเลยค่ะ องค์ต่อไปก็จะเป็นรูปถ่ายหลวงพ่อเพี้ยนวัดเกินกฐินจังหวัดลพบุรีหลังบรรจุจีวรเลี่ยมพลาสติกสภาพสวย เลี่ยมเก่านะคะแต่รูปถ่ายสวยนะคะนี่ค่ะด้านหลังนะคะมีจีวรติดนะคะ เลี่ยมเก่ามากเลยนะคะแต่รูปข้างในสวยค่ะค่ะสำหรับรูปถ่ายหลวงพ่อเพี้ยนนะคะวัดเกินกฐินนะคะหลังบรรจุจีวรเลี่ยมพลาสติกเก่าๆองค์นี้ก็จะอยู่ที่หนึ่งร้อยห้าสิบค่ะนะเก็บหน้าสะสมนะคะเดี๋ยวเราไปชมองค์ต่อไปกันเลยค่ะ องค์ต่อไปก็จะเป็นพระปิดตาหลวงปู่เอี่ยมวัดสะพานสูงกุใหม่ พิมพ์ชลูดเนื้อผงสภาพสวย เดิมๆนะคะสำหรับองค์นี้ นี่ค่ะ ถ้าท่านใดนะคะต้องการรูปภาพชัดๆเพิ่มเติมก็แจ้งได้นะคะ ค่ะสำหรับพระปิดตาหลวงปู่เอี่ยมวัดสะพานสูงนะคะกุใหม่พิมพ์ชลูดเนื้อผงสภาพสวยองค์นี้ก็จะอยู่ที่ สามพัน ค่ะนะเก็บหน้าบูชานะคะเก่าๆเดิมๆเดี๋ยวเราไปชมองค์ต่อไปกันเลยค่ะ องค์ต่อไปก็จะเป็นพระปิดตาเนื้อผงปิดทองในพิมพ์หลังยันเถาะไม่ทราบที่สภาพสวยเดิมๆนะคะสำหรับองค์นี้น่าเสียดายไม่ทราบที่นะคะด้านหลังเป็นยันเถาะนะคะ นี่ค่ะถ้าท่านใดทราบที่ก็จัดเลยนะคะเก่าสวยค่ะค่ะสำหรับพระปิดตาเนื้อผงปิดทองในพิมพ์หลังยันเถาะเก่าไม่ทราบที่องค์นี้ก็จะอยู่ที่หกร้อยค่ะนะเก็บหน้าบูชานะคะเดี๋ยวเราไปชมองค์ต่อไปกันเลยค่ะ องค์ต่อไปก็จะเป็นเหรียญพุทธซ้อนสองคณาจารย์หลวงปู่คำบุวัดกุดชมพู จังหวัดอุบลราชธานี เนื้อทองแดงรมดำหน้ากากเงินตอกโค้ดกล่องเดิม สวยเดิมนะคะน่าเก็บน่าสะสมนะคะ เดี๋ยวเรามาชมองค์พระด้านในชัดๆกันค่ะ ค่ะเหรียญสวยเหรียญเดิมเลยนะคะ สวยมากเลยนะคะ เป็นพระเก็บพระเก่าพระสะสมสำหรับเหรียญพุทธซ้อนสองคณาจารย์หลวงปู่คำบุวัดกุดชมพูนะคะ สวยเดิมองค์นี้ก็จะอยู่ที่สามร้อยค่ะหน้ากากเงินพร้อมกล่องเดิมๆนะคะ เดี๋ยวเราไปชมองค์ต่อไปกันเลยค่ะ องค์ต่อไปก็จะเป็นพระสมเด็จมหาลาภเนื้อผงปิดทองในพิมพ์รุ่น สองร้อยยี่สิบแปด ปี ชาตการปลุกเสก ห้าสิบหก พิธี ปี สองพันห้าร้อยห้าสิบเก้า ฝังตะกรุดหลังรูปเหมือนสมเด็จโตกล่องเดิมๆน่าเก็บน่าบูชานะคะ เดี๋ยวเรามาชมองค์พระด้านในชัดๆกันค่ะ ค่ะ พระสวยพระเดิมเลยนะคะ ถึงจะเป็นพระสมเด็จเนื้อผงนะคะ แต่พระสวยพระเดิมนะคะ นี่ค่ะ สวยมากเลยนะคะ ฝังตะกรุดปิดทองนะคะ ค่ะสำหรับพระสมเด็จมหาลาภเนื้อผงปิดทองในพิมพ์นะคะ หลังรูปเหมือนสมเด็จโตกล่องเดิม องค์นี้ก็จะอยู่ที่สองร้อยค่ะน่าใช้น่าบูชานะคะ เดิมๆ เดี๋ยวเราไปชมองค์ต่อไปกันเลยค่ะ องค์ต่อไปก็จะเป็นเหรียญลงยาพระพุทธประทับสัตว์หลวงพ่อพัดวัดห้วยด้วน ปี สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ต่อโค้ดหมายเลขสามกล่องเดิมๆ สวยเดิมนะคะ เดี๋ยวเรามาชมองค์พระด้านในชัดๆกันค่ะ ค่ะ สวยเดิมเลยนะคะ สวยมากนะคะ อยู่ในถุงซีลเดิมๆนะคะสำหรับเหรียญนี้ เหรียญไม่ได้ใช้ไม่ได้แกะเลยนะคะ น่าเก็บน่าบูชาพร้อมกล่องเดิมๆนะคะ ค่ะสำหรับเหรียญลงยาพระพุทธประทับสัตว์หลวงพ่อพัดวัดห้วยด้วนนะคะ ต่อโค้ดกล่องเดิม สภาพสวยองค์นี้ก็จะอยู่ที่สองร้อยค่ะน่าใช้น่าเก็บนะคะ สวยๆเดิมๆ เดี๋ยวเราไปชมองค์ต่อไปกันเลยค่ะ องค์ต่อไปก็จะเป็นหลวงปู่ทวดรุ่นเสาห้ามหา สิทธิโชค พิมพ์หลังหนังสือหลวงปู่เขียววัดห้วยเงาะปลุกเสก เนื้อโลหะรมดำต่อโค้ดหมายเลขกล่องเดิมๆ สวยเดิมนะคะ เดี๋ยวเรามาชมองค์พระด้านในชัดๆกันค่ะ โอ้โห สวยมากเลยนะคะ ผิวสวยผิวเดิมเลยนะคะสำหรับองค์นี้นี่ค่ะ เห็นไหมคะ สวยจริงนะคะ ผิววิ้งเลยนะคะ สวยๆเดิมๆแบบนี้ก็น่าเก็บน่าสะสมนะคะ ค่ะสำหรับหลวงปู่ทวดรุ่นเสาห้านะคะ สวยๆเดิมๆ พร้อมกล่องเดิมองค์นี้ก็จะอยู่ที่ สี่ร้อย ค่ะ น่าใช้น่าเก็บน่าสะสมนะคะ สวยๆเดิมๆ เดี๋ยวเราไปชมองค์ต่อไปกันเลยค่ะ องค์ต่อไปก็จะเป็นเหรียญหลวงปู่ทวดจตุคามรามเทพ รุ่นบูรณะหลักเมือง ปัตตานีปี สองพันห้าร้อยห้าสิบ ปลุกเสกวัดช้างให้เนื้อทองแดงกระไหลทองต่อโค้ดหมายเลขกล่องเดิมๆสวยเดิมนะคะเดี๋ยวเรามาชมองค์พระด้านในชัดๆกันค่ะค่ะเหรียญสวยมากเลยนะคะเหรียญสวยเหรียญเดิมนะคะนี่ค่ะ เห็นไหมคะ สวยจริงนะคะรูปแบบก็สวยนะคะสวยๆเดิมๆแบบนี้ก็น่าเก็บน่าสะสมนะคะยิ่งราคาไม่แรงนะคะเก็บได้ไม่หนักเลยนะคะค่ะสำหรับ เหรียญหลวงปู่ทวดจตุคามรามเทพรุ่นบูรณะหลักเมืองปัตตานีนะคะสวยๆเดิมๆพร้อมกล่องเดิมเหรียญนี้ก็จะอยู่ที่สองร้อยห้าสิบค่ะน่าใช้น่าเก็บนะคะสวยๆเดิมๆเดี๋ยวเราไปชมองค์ต่อไปกันเลยค่ะค่ะแล้วเราก็มาถึงชิ้นสุดท้ายในวันนี้แล้วนะคะชิ้นสุดท้ายในวันนี้ก็จะเป็นพระบูชาหลวงพ่อผางวัดอุดมคงคาคีรีเขตจังหวัดขอนแก่น เนื้อทองเหลืองรมดำไม่ทราบปีสร้างนะคะขนาดหน้าตักห้านิ้วนะคะ สภาพสวยเดิมนะคะ สวยนะคะสำหรับองค์นี้นะคะหน้าตักห้านิ้วก็คือมาตรฐานเลยนะคะองค์นี้ฐานเป็นสี่เหลี่ยมนะคะ สวยค่ะเดิมๆเลยนะคะนี่ค่ะ ถ้าบ้านใดนะคะกำลังตามหาพระบูชาขึ้นหิ้งก็จัดเลยนะคะสวยเก่าค่ะ เห็นไหมคะ น่าเก็บน่าบูชามากเลยนะคะค่ะสำหรับพระบูชาหลวงพ่อผางวัดอุดมคงคาคีรีเขตนะคะไม่ทราบปีสร้างขนาดหน้าตักห้านิ้วองค์นี้ก็จะอยู่ที่ สองพันหกร้อย ค่ะน่าใช้น่าบูชานะคะเก่าๆเดิมๆค่ะแล้วนี่ก็จะเป็นชิ้นสุดท้ายในวันนี้แล้วนะคะถ้าท่านใดชมคลิปแล้วสนใจพระองค์ไหนก็ติดต่อได้ที่เบอร์โทร ศูนย์ แปด สอง เจ็ด ห้า สี่ เจ็ด หนึ่ง หนึ่ง ศูนย์ หรือแอดไลน์ได้ที่เบอร์ ศูนย์ แปด สอง เจ็ด ห้า สี่ เจ็ด หนึ่ง หนึ่ง ศูนย์ ค่ะ ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามเพื่อที่จะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆจากทางช่องแล้วเราจะไปเปิดกุพระร่วมกันขอบคุณมากค่ะ